ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ติดต่อมาได้เลยวูฟแฮมตันเผย พร้อมขายตาโอเล่ที่ราคา 70 ล้านปอนด์เท่านั้น สื่อตีข่าววูฟแฮมตันวันเดอร์ตั้งค่าตัวของอาดามาตาโอเล่ออกมาแล้ว โดยพร้อมขายให้กับทุกทีมที่จ่ายได้ในราคาที่พวกเขาตั้งเอาไว้ ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์พร้อมที่จะปล่อยตัวอาดามาตาโอเล่ปีกคนสำคัญของทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หากมีสโมสรไหนก็ตามที่ยื่นข้อเสนอที่ราคา 70 ล้านปอนด์มาให้กับพวกเขา ในฤดูกาลนี้ตาโอเล่นั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง โดยเจ้าตัวทำไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 43 นัดในทุกรายการ จนฟอร์มการเล่นของเขานั้นไปเข้าตาผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอย่างเจอร์เก้นคล็อปทำให้มีกระแสข่าวออกมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้ล็อกเป้าตัวเขาเอาไว้แล้วสำหรับการเสริมทัพในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ได้มีการคาดการณ์กันไว้ว่า เจอร์เก้นคล็อปนั้นหวังที่จะดึงตัวดาวเตะร่างบึกในวัย 24 ปีรายนี้ เพื่อเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือซาดิโอมาเน่ที่อาจจะเก็บข้าวของอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะซาดิโอมาเน่นั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด และล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้ออกมาระบุว่าสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์นั้นได้ตั้งค่าหัวของอาดามาตาโอเล่เอาไว้ที่ 70 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าตอนที่ซื้อมาจากมิดเดิลสโบรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2018 เกือบ 4 เท่าตัวเลยทีเดียว โดยในตอนนั้นพวกเขาซื้อตาโอเล่มาด้วยราคาเพียงแค่ 18 ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามนอกจากทีมร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลแล้ว ยังมีเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีอีกทีม ที่ต้องการจะได้ตัวตาโอเล่ไปเสริมแนวรุกให้กับทีมด้วยเช่นกัน หงส์แดงสนไหม นาโปลีพร้อมลดค่าตัวของหลุยจากราคาเดิมที่ตั้งเอาไว้ นาโปลีสโมสรชั้นนำของศึกเกาโชซีเรียอิตาลี เตรียมตั้งค่าตัวของฟาเบียนหลุยมิดฟิลด์ของทีมเอาไว้ใหม่ ให้ต่ำกว่าราคาที่พวกเขาต้องการในตอนแรก หลังจากที่เจ้าตัวได้รับความสนใจจากสโมสรเรอัลมาดริด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปน และหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยฟาเบียน หลุยนั้นกำลังมองหาทางที่จะย้ายออกจากศึกเกาโชซีเรียอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ และเจ้าตัวเองก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรต้นสังกัดอย่างนาโปลีแต่อย่างใด โดยถึงแม้ว่านาโปลีนั้นจะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ แต่ฟาเบียน หลุยเองก็ยังสามารถโชว์ฟอร์มได้ดี และมีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขา และในขณะเดียวกัน นาโปลีเองก็ต้องการที่จะได้เงินจำนวนมากจากการขายเขาออกจากทีม และพวกเขาเองก็พร้อมที่จะลดค่าตัวของฟาเบียงหลุยลงอีก จากเดิมที่ตั้งราคาเอาไว้ที่ 52 ล้านปอนด์ ซึ่งการตัดสินใจลดราคาในครั้งนี้ จะเป็นการจูงใจให้กับลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดที่ทั้งสองสโมสรต่างก็กำลังจับตาดูฝีเท้าของหลุยมาช่วงเวลาหนึ่งแล้ว โดยดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกเกาโชซีเรียอิตาลี หลังจากที่เจ้าตัวย้ายออกจากเรอัลเบติสในปี 2018 และเรอัลมาดริดเองก็ต้องการที่จะดึงเจ้าตัวให้กลับไปเล่นในประเทศสเปนอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเองก็กำลังมองหาการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เพื่อเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับสโมสร ปีเตอร์ ชไมเคิลชี้พรีเมียร์ลีกต้องเตะให้จบถึงจะยกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลได้ ปีเตอร์ ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสมควรได้แชมป์ลีกก็ต่อเมื่อมันกลับมาเตะกันจนจบได้เท่านั้น พร้อมยกเอากรณีที่ทีมชาติเดนมาร์กได้เล่นยูโร 1992 แบบส้มหล่นก่อนที่จะได้แชมป์ไปครองมาเป็นตัวอย่าง ปีเตอร์ ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กกล่าวว่ามันควรจะมีการมอบแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2019-2020 ให้กับลิเวอร์พูลก็ต่อเมื่อมันสามารถเตะกันจนจบฤดูกาลได้เท่านั้น ก่อนหน้าที่พรีเมียร์ลีกจะต้องพักการแข่งขันอย่างในทุกวันนี้นั้นลิเวอร์พูลกำลังที่จะได้แชมป์ลีกไปครองอยู่แล้วโดยพวกเขาขออีกเพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้นซึ่งจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีความแน่ชัดว่าสุดท้ายแล้วฤดูกาล 2019-2020 นั้นจะกลับมาเตะกันต่อได้หรือไม่ จนทำให้เกิดประเด็นที่ต้องถกเถียงกันว่าฤดูกาลนี้อาจจะต้องตัดสินให้เป็นโมฆะ โดยหลังจากมีคนตั้งประเด็นขึ้นมาว่าลิเวอร์พูลนั้นสมควรจะได้แชมป์ลีกหรือไม่นั้นปีเตอร์ ชไมเคิลก็ตอบว่าคุณไม่สามารถโต้แย้งถึงเรื่องนั้นได้พวกเขานำห่างอยู่ถึง 25 คะแนนมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจสำหรับพวกเขาแต่คุณจำเป็นจะต้องเตะจนจบถึงสมควรจะได้แชมป์คุณต้องการันตีตำแหน่งแชมป์จริงๆถึงจะสามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำว่าคุณได้แชมป์แล้ว ถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลแล้วนะคุณอยากจะให้คนอื่นยกแชมป์ให้กับพวกคุณเฉยๆแบบนั้นหรอ ในเบลเยียมพวกเขามอบแชมป์ให้กับคลับบรูซไปเลย เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรือไง ถ้าผมเป็นลิเวอร์พูลผมก็ไม่มั่นใจว่าอยากจะให้มีการยกแชมป์ให้ผมดื้อๆทันทีเลยหรือเปล่า ต่อให้ผมจะนำห่างอยู่ 25 แต้มก็ตาม หนึ่งในการได้แชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมคือการได้แชมป์ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเมื่อปี 1992 ทั้งที่จริงแล้วเดนมาร์กไม่ควรได้สิทธิ์ลงเล่นในรายการนั้น แต่พวกเขาก็ได้ลงเล่นแทนยูโกสลาเวีย จากการที่ตอนนั้นยูโกสลาเวียเกิดสงครามภายในประเทศ ผมรู้ว่ากรณีนี้มันไม่เหมือนกัน แต่มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ที่จริงตอนนั้นเราไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกด้วยซ้ำ แต่พวกเรากลับได้ลงเล่นเพราะมันเกิดสงครามในยูโกสลาเวีย และสุดท้ายพวกเราก็ได้แชมป์ จนถึงทุกวันนี้มันยังเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เท่าที่ผมเองเคยทำได้ แต่สาเหตุที่พวกเราได้แชมป์มันก็เป็นเพราะว่าพวกเราได้ลงเล่นแบบเต็มทัวร์นาเมนต์ ปีเตอร์ ชไมเคิล ตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ ประธานยูฟ่าชี้ ลิเวอร์พูลควรจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้หรือไม่ อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน บอสใหญ่ของยูฟ่าระบุว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะต้องไปชูถ้วยแชมป์กันในออฟฟิศด้วยก็ตาม อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าได้แสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลควรจะต้องได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าฤดูกาล 2019-2020 นั้นจะมีตอนจบในสภาพแบบไหนก็ตาม ปัจจุบันหลายฟุตบอลลีกทั่วยุโรปถูกสั่งพักการแข่งขันเพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดออกไปเป็นวงกว้างมากกว่านี้ โดยในตอนแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นได้กำหนดให้พักการแข่งขันกันจนถึงวันที่ 3 เมษายน แล้วจากนั้นตามมาด้วยพักกันถึงวันที่ 30 เมษายน ก่อนที่ล่าสุดพวกเขาจะตัดสินใจพักการแข่งขันออกไปแบบไร้กำหนด ทั้งนี้การที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นยังคงไม่เบาบางลง ทำให้เริ่มมีการตั้งประเด็นกันว่า สุดท้ายแล้วฤดูกาล 2019-2020 นั้นจะแข่งขันกันไม่จบ ซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็จะเกิดประเด็นตามมาว่าจะตัดสินผลงานตามอันดับตารางคะแนนในปัจจุบัน หรือจะมีการตัดสินให้ฤดูกาลนี้กลายเป็นโมฆะไปเลย โดยถ้าหากการตัดสินออกมาเป็นแบบหลัง ก็จะทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจนถึงตอนนี้นั้นไร้ผล อย่างเช่นการที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องอดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งที่ในตอนนี้พวกเขานำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 2 ถึง 25 คะแนนเป็นต้น โดยเซเฟลินได้ให้สัมภาษณ์กับ เคปา SN สื่อในประเทศสโลวีเนีย ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเขาเอาไว้ว่า ผมมองไม่เห็นหนทางไหนเลย ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจะต้องจบฤดูกาลนี้ โดยที่ไม่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษติดมือ ถ้าเกิดพรีเมียร์ลีกสามารถกลับมาเล่นกันได้แล้วล่ะก็ ลิเวอร์พูลก็น่าจะสามารถการันตีการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่อยู่แล้ว จริงอยู่ที่ว่าในทางทฤษฎีแล้ว การแข่งขันมันยังไม่จบ แต่ในทางปฏิบัติแล้วน่ะลิเวอร์พูลจ่อจะได้แชมป์อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าฤดูกาลนี้มันไม่สามารถกลับมาเตะกันต่อได้ เราก็ยังคงจะต้องหาทางที่จะตัดสินในเรื่องของผลลัพธ์ในท้ายที่สุด อย่างเช่นการประกาศเรื่องของการคว้าแชมป์อยู่ดี แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วก่อนหน้านั้น ผมว่าผมมองไม่เห็นหรือจินตนาการไม่ออกเลย ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่ควรจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเข้าใจดีนะว่าแฟนบอลอาจจะรู้สึกผิดหวัง ถ้าการได้แชมป์มันเกิดขึ้นในสนามที่ไม่มีคนดู หรือต้องไปชูถ้วยแชมป์กันที่สำนักงานของลีก แต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะได้แชมป์อย่างแน่นอน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อเล็กซานเดอร์ เซเฟลิน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าให้สัมภาษณ์ อย่างน้อยๆแฟนลิเวอร์พูลเองก็สามารถอุ่นใจได้แล้วนะครับ ไม่ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้จะสามารถเตะกันต่อจนจบได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลของเราก็จะต้องได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ